ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านตัดผมของมาม่าช่อฟ้า salon and barber ค่ะ ลุ้นทุกครั้งที่ถูกตัด คุณลูกค้าทำไมต้องทำหน้าลุ้นอย่างนั้นนะคะ มันโอเคไหมคะ
เท่จังเลยเท่จังเลย
พร้อมนะครับ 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 ลูกค้าเราเยอะมากวันนี้เพราะเราจะตัดให้ทุกคนในบ้านฮ่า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 ใครจะให้หมาม่าตัดผมคนแรกยกมือขึ้น ขึ้น เย้ โอ้โห ต้องแย่งกันตัดทุกคนแน่นอนจ้า เลือกทรงเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
มีซองอยู่อะค่ะถ้าจะเอาให้ดู
ยกอีกแล้วอ่ะ ยกอีกแล้วอ่ะ คุณลูกค้าคนนี้อยากตัดมากเลยอ่ะ ประทับใจรอบที่แล้วเหรอครับ ประทับใจเหรอครับ โอ้โห ยกไม่หยุดเลยอ่ะ ยกไม่หยุดเลยอ่ะ เอาไหนคะ มีผมอ๋อนี่ค่ะ มีผมต่างๆมาให้เลือกนะคะ ได้ยังคะ คุณลูกค้าเลือกนานจังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าอีกคนนึงเขารออยู่นะคะ อ่าอ่าจริงๆ คนนั้นเขาขอคนแรกด้วยนะคะนี่คุณลูกค้าประท้วงแล้วค่ะ
คุณลูกค้าค่ะตรงนี้ค่ะ
เขาขอคนแรกเห็นไหมคะ เขายังยกมืออยู่เลยค่ะ
Much, much, much later.
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าได้ทรงที่ต้องการแล้วหรือยังคะ เลือกเลือกเลยนะคะ
แบบไหนคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ Chouhae ชอบแบบไหนคะ เดี๋ยวมาม่าจะตัดให้ตามใจที่ Chouhae ต้องการเลยนะคะ
ไม่อยากตัดให้มามา
ไม่ไม่ต้องตัดให้มาม่าค่ะโนค่ะ ประท้วงแล้วค่ะประท้วง เอาแบบน้องคนนี้ไหม จิ้มให้ดู เนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
รับกับใบหน้านะ แบบน้องชูใจนะ นี่น้องชูใจน่ารักมาก เขาผมหนามากแล้วเราล่ะ <laughs> นี่ค่ะฟรี <laughs> เอาล่ะพร้อมแล้ว เริ่มได้ ทุกคนไว้ใจให้หมาม้าตัดนะ วันนี้ทุกคนเข้าร้านหมาม้าหมดเลย ใช่อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่ากระดุกกระดิก
จะตัดเข้าหูนะไม่ได้ยินเสียง
คุณลูกค้าทำไมต้องทำหน้าลุ้นอย่างนั้นนะคะ
Oh my goodness
เอ่อ Chouhae ลองมองกล้องสิคะ มันโอเคไหมคะ
เท่จังเลยเท่จังเลย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะคุณลูกค้า
แบบนี้นะคะคุณลูกค้า ร้านนี้น่าจังเลย
ร้านนี้น่าจังเลย โอเค น่าจะใช้ได้นะ จะตัดเลยยังครับ พร้อมยังครับ ใครพร้อมยกมือขึ้น เอ๊ะ
ผมลุงลุงลัง ต้องทำให้ผมสั้นนิดนึง
เฮ้ย Chouhae ตัดจริงๆอ่ะ เออคนนี้น่าจะชอบ ผมยาวนะ สงสารนะน่ะ Chouhae มันจะเป็นโพนี่เด๋อเด๋อเปล่า อ้าวอย่านะ ให้ตัดตรงนี้นะ นี่
ถ้าคำกินได้
โอเคอุ้ยให้ให้อ้ากินไม่ได้ เอาเอามา น้องกินไม่ได้ คุณลูกค้าพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ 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 เปิดนี้เหรอ ตรงไหน จำได้ไหม เคยตัดแล้วไง สี่ร้อย สบายมาก อยู่เฉยๆนะ โอ้ย เสียว Chouhae Chouhae ผู้ช่วย ผู้ช่วย อ่ะ Chouhae คุยน้อง คุยกับน้องหน่อย ชวนน้องคุยหน่อย
ทำไมมันเขาไม่มีหัวแล้วไม่มีหัวแล้วไม่มีหัวแล้ว
เขามีหัวลูก เขาแค่ไม่มีผมข้างหน้าหมอมาทำอึ๊บอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เป็นเณรน้อยอีกแล้วครับ ให้หันมามองมาอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดูตัวเองก่อน ร้านเราฮอตจริงๆค่ะ
แบบนี้นะ
ไปนั่งตรงไหนบอกเลยค่ะ สั่งได้ค่ะ แต่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง
อันนี้
อ่ะ ที่มา ป้าบอกจะเอาทรงนี้ ไหวไหม ไหวไหม ไม่ใช่ช่างอ่ะ ป้าจะไหวไหม
นี่ไงตรงนี้เลยพี่ชอบตรงนี้สุด
ตกลงป้าเลือกทรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นทรงนี้ไหม
เดี๋ยวลองทรง
หยุดเลยนะ
เอาเอาด้านเอาด้านนี้ก่อน เขาต้องตัดข้างก่อนสิเขาต้องไล่อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเอาหูไปด้วยนะ
เขาต้องตัดตรงนี้ก่อนเหรอ เออ เอาหูไว้สักข้างไว้ เอาทีละหน่อยนะป้า
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไปเลยไม่เป็นไรขึ้นไปเลยพอละพอละ
ถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลยนะเว้ย ป้ากลัวอะไรเปล่า ป้าดูเกรงๆนะ
มันแบบพอไม่ให้นี่แหละเออ
ผ่านไหมป้า
อ่าน
มองกล้อง
อ่าน
ผ่านไหม
อยากเห็นนะ
อยากเห็นนะ วันนี้ร้านเราทำสำเร็จแล้วค่ะ สามหัวเหนื่อยมาก
แก๊งสามช่อค่ะ